กราบนมัสการหลวงตาครับแล้วนั้นผมคุยกับคุณแม่เนี่ย มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะเรียนถามท่านนะครับก็คือว่า แล้วผมก็รู้สึกว่ามันมันมันค่อนข้างจริงนะครับก็คือว่า คุณแม่บอกว่า ทุกคนมีทางเดินของตัวเองก็คือว่า เราจะไม่สามารถไปกำหนด ชะตาของของใครคนหนึ่งได้ ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนแต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้ เราไม่ต้องรับสมมุติถ้าจะต้องเจอกรรมแย่ๆเนี่ย เราไม่ต้องรับกรรมตรงนั้น มันมันสามารถที่จะทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นได้ คือแทนที่เราจะต้องแบบว่าอ่าแบบ ต้องรถชนมันก็จะแบบปัดออกไปแล้วมันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปเจออะไรเหตุการณ์แย่ๆตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็ก็เลยทำให้ผมตระหนักว่า เออถ้า ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจมากๆตรงอย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้ก็คือว่า เรื่องเรื่องความสบายใจก็คือว่า ทุกคนมีทางเดินของตัวเองถึงแม้ผมจะเป็นลูกของของแม่ผมเนี่ย แต่เขาก็มีทางเดินของเขาแล้วผมก็มีทางเดินของผม ถึงแม้เราอยากจะอยากให้ใครแบบคนคนนั้นแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างงี้งี้งี้แต่ว่า มันบางบางสิ่งบางอย่างมัน มันควบคุมไม่ได้ ก็เลยอยากจะถาม ท่านว่า มันมันใช่ไหมครับก็คือว่าทุกคนมีทางเดินของตัวเองถ้าเราคิด concept อย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปทุกข์ว่าเออทำไมแบบเราอยากให้คนนี้เป็นอย่างงี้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 อยากให้แบบ ประเทศเป็นอย่างงี้งี้งี้แต่ว่าทุกทุกอย่างมันมันเหมือนกับมันเซตมาหมดแล้วแต่ว่า มันแค่ว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยมันก็จะทำให้ เส้นทางมันก็ไปในทางบวกมากขึ้นแทนที่จะต้องเจออะไรแต่ลบๆอะครับ
คือมันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมกฎของธรรมชาตินะกฎของกรรมกฎของเหตุของผล เพียงแต่ว่าเราไม่มีญาณพิเศษ ที่จะสามารถที่กำหนดพิจารณาลงไปถึงเหตุและผลอันนั้นได้ทุกอย่าง เช่นว่าทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาจะเป็นอย่างนั้นคนนั้นเงี้ยแต่ความจริงที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะเขาเขาเคยเป็นอย่างนี้เขาเคยคิดอย่างนี้ทำไมเขาจึงต้องมาเป็นผัวเมียกันอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาเคยทำกรรมกันอย่างนี้เคยทำบุญกันเป็นอย่างนี้ทำไมเขาต้องมาเป็นพ่อแม่ลูกรับกรรมกันอย่างนี้ก็เพราะเขาเคยทำกันมาอย่างนี้อะไร มันเราไปไม่ถึงแต่เหตุบังเอิญในโลกไม่มี มันเป็นไปตามกรรมหมด
ครับ
พวกเรามีทุกอย่างเนี่ยที่เรามามาก็ได้กรรมเป็นอยู่ก็ได้กรรมเกิดไปข้างหน้าก็ได้กรรม มันเป็นเป็นกรรมทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น ไม่มีหรอกที่จะมานั่งกันเนี่ยไม่มีเหตุบังเอิญในโลกหรอกที่มันจะไม่เคยฟังธรรมกันไม่มี แล้วท่านที่ท่านมา มาเกิดเป็นคนก็เพราะกรรมดี ท่านท่านมาฟังธรรมก็เพราะกรรมดีแล้วท่านเป็นสามีภรรยากันต้องทุกข์ยากลำบากกันจนตายก็เพราะกรรมเป็นฝ่ายบาปกรรมไปเจอคู่กรรมเป็นคู่บาปกรรมเคยทำกรรมต่อกันมาเป็นทำไมชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คู่คู่บางคู่ยอมหมดทุกอย่างเลยดีทุกอย่างอะไรเนี่ยก็เพราะเขาเป็นคู่บุญกันมาเนี่ยคู่บุญคู่บาปเรียกว่าคู่คู่กรรมอันนี้คู่บุญคู่บาปเหมือนทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญในโลกแม้แม้แต่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเนี่ยมันเป็นว่าลูกกรรมมาเกิดหรือลูกบุญมาเกิด ถ้าลูกกรรมมาเกิดมันก็คือเราอะต้องใช้หนี้เขา เราก็ทุกข์แสนสาหัสน้ำตาไหลเลียดไหลลาด แต่ถ้าเป็นลูกที่มีบุญมาเกิด เนี่ยบุญเนี่ยก็มาต้องมาใช้หนี้เรา คือมาช่วยเรามาช่วยส่งเสริมเราให้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำให้เราเนี่ยมีความสุขเพราะว่าเป็นลูกที่มีบุญมาเกิด มาใช้หนี้เราโอ้ยแต่ถ้าลูกมีบาปกรรมที่เราต้องใช้หนี้มันเราทุกข์แสนสาหัส ใช้หนี้กรรมมันทุกข์แสนสาหัสเนี่ย ทุกข์มากเลยตัวเนี้ยไม่มีเหตุบังเอิญในโลกเพียงแต่ว่าเราอะไม่มีญาณพิเศษที่จะอย่างระลึกชาติไปจนถึงครบถ้วน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูพระไตรปิฎกไปอ่านดูประวัติทุกท่านพอที่ก็เป็นเช่นนี้เพราะอย่างนี้ที่ก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะเพราะเป็นอย่างนี้คือมันอยู่ที่กรรมหมดเลยนี่มันติดมาเป็นจนเป็นอาสวะนุสัยดอกเบี้ยทบต้น เขาเรียกว่าอาสวะกิเลสเครื่องดองสันดานหรืออนุสัยก็คือนิสัยสันดานนี่เนี่ย มันเป็นทบทบทบมาเป็นจนดอกเบี้ยทบต้นเคยคิดเคยพูดเคยกระทำนี่เคยมีนิสัยสันดานแบบนี้ก็สั่งสมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ก่อเนี่ยคือก่อให้เกิดกรรมตัวเองที่ตัวเองไปก่อกรรมตามใจตัวเอง ตามความคิดความเห็นตามจิตใจตัวเองก่อกรรม แล้วเนี่ยไม่มีเหตุบังเอิญในโลกมันต้องมีเหตุและผลของมันแต่เราระลึกไปไม่ถึงที่ท่านบอกว่าทุกคนเนี่ยมีทางเดินชีวิตของตัวเองก็คือกรรมนั่นเอง กรรมเป็นคนกำหนดเนี่ยเป็นคนกำหนดวิกฤตชีวิตนะ ดังนั้นถ้า เราเนี่ยอยู่ลอยๆไปตามยถากรรมก็เรียกยถากรรม มันก็ต้องเป็นเป็นเช่นนั้นแน่นอน เรียกว่ายถากรรมคือ เมื่อกรรมอย่างเงี้ยเราอยู่ลอยๆไปเรื่อยๆบาปก็ไม่ได้ บาปก็ไม่ได้ทำมาก แทบไม่ได้ทำเลยบุญกุศลก็ไม่ได้ทำ เราเกิดมาไม่ได้ทำบาปแต่เราไม่จำเป็นต้องมาปฏิบัติธรรมไม่ต้องบุญไม่ต้องไหว้พระสวดมนต์ไม่ต้องให้ทานอะไรเราก็อยู่เราไปเรื่อยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายถากรรมก็เป็นไปตามกรรมที่ส่งผลไปเรื่อย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนกรรม คือคุณเป็นแค่นี้แต่คุณเนี่ย ทำบุญกุศลเพิ่มในปัจจุบันคุณทำได้นี่ คุณทำบุญกุศลเพิ่ม ถ้าคุณทำบุญกุศลเพิ่มเนี่ยอ่ะ ไอ้เส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ถ้าคุณน่ะ ข้างหน้าเนี่ยสมมติอะสมมติอะนะหมอดูนี่ดูแม่นมากเลยตามกรรมเลยนะ หรือพวกที่ดูรู้เห็นจิตวาระจิตดูรู้รู้กรรมดีกรรมชั่วรู้อดีตและระลึกชาติได้ว่าคุณเนี่ยเนี่ยอนาคตอย่างเนี้ย หมอดูไม่ว่าจะดูได้ญาณนะดูได้ญาณต่างๆก็ตาม รู้ว่าอนาคตคุณข้างหน้าจะต้องไปไปอย่างเงี้ย ที่เขาดูได้เนี่ยเขาดูจาก ส่งผลในอดีตแล้วก็ที่จะส่งผลไปในอนาคตเช่นเขาดูวันเดือนปีเกิดดูลายมือลายเท้าที่เกิดมาดูวันเดือนปีเกิดดูเวลาตกฟากก็มันเป็นกรรมเก่าที่ทำให้คุณมาเกิดวันนี้เวลานี้วันนี้นี้นี้และสิ่งเนี้ยมันจะส่งผลคุณว่าถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณจะต้องมีอุปนิสัยเป็นอย่างนี้นี่ต่อไปข้างหน้าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่นี่คือกรรมเก่า แต่พอคุณเกิดมาแล้วคุณเปลี่ยนใหม่หมดเลย สร้างแต่กรรมดีสร้างแต่บุญกุศล ไอ้ที่เขาทำนายไว้เนี่ย ว่าไอ้เนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็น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 อะไรนะคุณเป็นอย่างเงี้ยมาเนี่ยอนาคตข้างหน้าที่คุณอยากเป็นอะไรอยากได้อะไรคุณไม่ได้หรอกไม่มีไม่ทางเป็นได้ แต่พอคุณมาเปลี่ยนใหม่ในปัจจุบันเนี่ย คุณไม่ได้เดินตามทางเก่าแล้ว เพราะว่าอะไรคุณสร้างกรรมคุณสร้างทางใหม่เส้นสร้างทางเส้นใหม่คือสร้างบุญกุศล ทางข้างหน้าเปลี่ยนหมดเลยเพราะคุณไม่เดินทางเส้นเก่า คือเส้นเก่าหมายถึงว่าเส้นเนี้ยถ้าคุณเดินทางมันเนี้ยตาม จี พี เอส อ่ะคุณมาเส้นเนี้ยแล้วคุณจะไปต่ออย่างเนี้ยโดยที่คุณไม่ได้ทำบุญทำบาปเพิ่ม คุณก็ต้องไปเส้นนี้แน่นอนแล้วคุณต้องไปพอไปถึงนี้คุณต้องเจอนี้ถึงตรงนี้คุณต้องเจอนี้ถึงตรงนี้เจอนี้ตามทำนายไว้แน่นอนเลยคือทำนายตามกรรม แต่ถ้าคุณอ่ะ พอรู้เช่นนี้ว่าข้างหน้าคุณจะต้องเจอกรรมอย่างนี้จะต้องเจอนี่เจอนี่ คุณเปลี่ยนเลยเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนเส้น เหมือนรู้ทาง จี พี เอส แล้วคุณเดินทางเส้นใหม่เลย ถ้าคุณเดินทางเส้นใหม่เนี่ย มันก็ไปเจอตรงสิ่งที่ที่เขาบอกแล้วเช่นว่า ถ้าคุณเดินทางเส้นเนี้ยไปตรงนี้กี่กี่เมตรกี่ร้อยเมตรตรงนี้หน่อยคุณจะเจอวัดเจอ เจอตึกเจอบ้านเจอปั๊มน้ำมันเจอ เจออะไรต่างๆต่างๆตามเส้นนี้เพราะว่ามันเป็นไปตามเส้นนี้ไง แต่คุณเปลี่ยนเส้นซะแล้วอ่ะ คุณเปลี่ยนกรรมใหม่แล้ว คุณรู้ว่าถ้าคุณใช้กรรมเก่านะคุณต้องเจออย่างนี้อย่างนี้แต่พอคุณเปลี่ยนเส้น ไอ้แทนที่คุณจะเจอสามีที่เป็นคู่กรรม มันก็ไม่เจอแล้วไงมันเปลี่ยนไปแล้วไง มันก็ต้องไปไปอีกอย่างอื่นก็คุณจะต้องเจอลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้คุณจะแย่มากเลยคุณจะต้องเจอสามีที่โอ้โหแบบว่าทำเข็ญกับคุณมากแล้วคุณจะต้องเจอลูกที่ทำเข็ญกับคุณมากคุณจะต้องเจอหลานที่ยิ่งหนักกว่าลูกอีกทำเข็ญคุณมากอย่างเงี้ยนะอันนี้คือฝ่ายกรรมนะถ้าสมมติว่าเขาทายถูกจริงๆอะดูดูจากกรรมจริงๆอะ โอ้โหมันเจอไปแต่ร้ายๆอย่างนั้นเลยแล้วคุณจะตายด้วยเหตุนี้นี่คุณจะไปเป็นงี้ไปตกนรกอีกกี่หมื่นปีคุณแล้วคุณก็จะต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทประเภทนั้นอีกกี่กี่พันกี่ล้านประเภท เขาก็บอกไว้หมดเลย คุณไปดูในอุณหิตเนี่ยอุณหิตที่ประวัติของเทวดาที่ชื่ออุณหิตเนี่ยที่ว่าพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดโยมมารดาบนสวรรค์เนี่ย แล้วดีอุณหิตจะถึงคราวสิ้นอายุขัยเทวดาที่ชื่ออุณหิตจะถึงคราวสิ้นอายุขัยเพื่อนก็บอกว่าอุณหิตเจ้าตายจากนี่นะเจ้าจะตายแล้วตอนเนี้ยเจ้าอับแสงแล้วเจ้าจะตายแล้วเจ้าจะไปตกนรกกี่หมื่นปีแล้วก็ เป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดมาแล้วเจ้าจะจากนรกเสร็จแล้วมาเกิดเป็นเดรัจฉานประเภทนี้ประเภทนี้บอกประเภทหมดเลย จำไม่ได้ว่า ไม่รู้อีกกี่ร้อยกี่พันกี่กี่หมื่นกี่แสนประเภท พอเสร็จแล้วก็จะต้องมามาเกิดเป็นมนุษย์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอะไรเงี้ย เหมือนกับ โอ้โหเกิดเป็นมนุษย์ก็สารบะทุกอย่างลำบากทรมานแสนสาหัสเลยอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหอุณหิตกลัวแบบมากเลยกลัวสุดๆเลย ว่าจะต้องไปรับกรรมแบบนี้ อ้อนวอนเพื่อนใหญ่ว่าจะทำยังไงจะทำยังไงดีเพื่อนก็บอกว่าตอนนี้โอกาสดีมากเลยพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดโยมมารดาบนสวรรค์ไปขอความช่วยเหลือจากพุทธเจ้าไป ก็ไป อ้อนวอนพุทธเจ้าเนี่ย จะมีจะมีจะมีที่คำสวดกันที่เราสวดในเรื่องอุณหิตวิทโยเรื่องที่สวดมนต์ต่ออายุ เนี่ยสวดมนต์ต่ออายุคือบทบทสวดมนต์ต่ออายุ แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปอุณหิตสวดมนต์อย่างนั้นหรอกก็คือว่า พระองค์คงสอนให้ไปทำให้ทำกรรมดีรักษาศีลเนี่ยศีลสมาธิปัญญาภาวนาเข้า เร่งเร่งให้มากๆเข้า เนี่ยมันก็เปลี่ยนกรรมที่จะต้องเป็นไปเพราะว่ามันรู้อยู่ว่าถ้าคุณเดินถนนเส้นนี้ จี พี เอส ก็บอกแล้วว่าคุณจะต้องไปตกนรก ถึงตรงนี้เสร็จตรงนี้คือตอนตอนตอนจุดเนี่ยคือมันก็ จี พี เอส ก็จะบอกว่าทำไอ้เครื่องหมายอะไรหยดน้ำตึ้งคุณอยู่ตรงนี้นี่และคุณจะตายแล้วตรงนี้จะตายตายจากตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องไปอย่างงี้คุณจะไปตกนรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นมนุษย์บ้าใบ้ไปพิกลพิการคุณไปเป็นจะเป็นไปเป็นอะไรล่ะเด็กผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่เชิงอีกอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายเงี้ย อุ้ยคุณรู้แบบนี้แล้วใครจะไป ถ้าไปเส้นเดิมไม่ไปเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างหน้ามันลำบากหมดเลยคุณก็เปลี่ยนเส้นเลยไปถามพุทธเจ้า พุทธเจ้าถ้าจะเปลี่ยนเส้นก็เดินทางเส้นนี้ ทางศีลภาวนาเนี่ยศีลสมาธิปัญญาในทางอริยมรรคนี่ศีลสมาธิภาวนาเข้าอย่าตามใจกิเลสเร่งตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยเหมือนเช่นว่าสมมุตินะเราก็จำไม่ได้พระเจ้าสอนอะไรไม่ได้ลงรายละเอียดลึกแต่ก็ไปก็ไปฟังพระเจ้าสอนนั่นแหละก็ไปฟังพระเจ้าสอนใหม่ก็เช่นว่าให้พุทโธพุทโธแล้วลึกถึงพุทธเจ้าไว้ก็พุทโธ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 เพื่อไม่ให้มันตกไปให้ได้ สุดท้ายก็ไม่ตายนะอุณหก็ไม่ตายถึงเวลาก็ไม่ตายก็ต่อไปเรื่อยเป็นบุญบุญหนีไปเรื่อยๆก็ไปสวรรค์สวรรค์สูงสวรรค์ไปเลยจนรู้สึกว่าจะไปเห็นตกนรกไปตายสักทีอะไรเนี่ย ก็คือมันก็ต่อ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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือ ทำฝ่ายกุศลน่ะหนีไปเรื่อยๆและยกตัวอย่างเรื่องนึงเช่นว่าที่ว่า ไอ้ ที่มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไอ้เรื่องอะไรอะไรจำไม่ได้เลี้ยวฝ่าหรืออะไรที่ว่า มีคนหนึ่งอ่ะไปนอนอยู่ในวัดไม่เคยทำอะไรนั่งนั่งนอนนอน ลุกก็พระองค์หนึ่งท่านก็บอกว่า ถ้ามีญาณอย่างรู้แต่ท่านก็แกล้งพูดว่าเฮ้ยเจ้านี่มาอยู่วัดเป็นผู้ชายนะ นั่งนั่งนอนนอนเนี่ยไม่เห็นเจ้าทำอะไรเลยวะ ไอ้สงสัยเจ้าบรรลุอรหันต์แล้วบอกไม่บรรลุพระอรหันต์โลก เพราะว่าหมอดูทำนายไว้ว่า ปีเนี้ย จะจะได้นี่นี่ปีนี้จะไม่ได้นี่ปีนี้จะสูญเสียนี่ปีนี้คือเป็นไปตามหมอดูหมดเลยถ้าอย่างเงี้ยเขาจะไปทำอะไรทำไมเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยชีวิตปนไปตามหมอดูอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปตามที่ท่านว่าเนี่ยคือทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาลิขิตกำหนดไว้หมด เออพระภิกษุชราซึ่งแต่เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย แต่ก็บอกฮีโธนึกว่าเป็นพระอรหันต์แต่แท้เป็นปุถุชนธรรมดาที่ไม่มีปัญญาไม่มีสมองนี่ อ่ะก็หมอดูบอกไว้ก็จริงหมดทุกอย่างแล้วทำไมจะต้องไปทำอะไรขวนขวายทำไม เนี่ยอันไหนไม่ได้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ได้มันก็ได้ตามตามที่เขาบอกหมดก็ต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้วเราจะไปทำอะไรทำไมอะไรเงี้ย เลยท่านบอกว่า เอาไหมมาลองกันแล้วก็ให้ เจ้า ทำความดีให้ครบสมมติว่าจำไม่ได้แล้วทำความดีให้ครบ สมมติว่าร้อยครั้ง ถ้าเจ้าทำความดีครบร้อยครั้งคิดดีพูดดีทำดีครบร้อยครั้ง คิดดีพูดดีทำความดีเนี่ยครบร้อยครั้งในฝ่ายบุญกุศลน่ะนะทั้งการคิดการพูดการทำเนี่ยร้อยครั้ง แล้วก็เจ้าปรารถนาอะไรเจ้าบอกมาเขาก็บอกบอกให้บอกปรารถนาก่อน เขาก็บอกว่าเขาปรารถนา จะ สอบจองหวนมั้งสอบจองหวนได้สมมตินะปล่อยหมอดูบอกว่าเขามีทางสอบได้หรอ เนี่ย บอกว่าให้ทำความดีครบครบร้อยครั้งเลยไงเนี่ยจำไม่ได้หรือพันครั้งเลยเนี่ยอ่านนานมากแล้ว ก็ ถ้าเจ้าทำเงี้ยได้เจ้าก็จะสอบจองหวนได้ โอ้ไม่ยากหรอกสมมติว่าคิดดีพูดดีทำดีสมมติว่าร้อยครั้งเนี่ยมันไม่ยากหรอกหรือว่าพันครั้งจำไม่ได้แล้ว ไม่ยาก อ้าว เออไม่ได้ไม่ยากนะถ้าคิดดีพูดดีทำดีว่าก็จะสอบจองหวนได้ ไอ้ที่หมอดูบอกว่าตอบไม่ได้เจ้าเจ้าจะสอบได้ บอกไม่ยากไม่ยาก แต่ คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีมาลบออกออกทุกครั้ง ไอ้ตัวนี้ชักยากเลย คือตอนแรกว่าโอ้แต่คิดดีพูดดีทำดีครบร้อยครั้งสอบเจ้าหวนได้ แต่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ทุกครั้งมาลบออกทุกครั้ง เขาก็เออมันจะจำไม่ค่อยได้ตอนนี้พอคิดดีพูดดีทำดีก็ไปนับนับนับแล้วจำไว้มาขีดที่ข้างฝาบ้าน เอาช็อกขีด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 ข้างฝาบ้านให้ฝั่งดีอีกข้างนึงขีดฝาขีดว่าคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี คุณว่าไอ้ตอนขีดไปขีดไปเนี่ยข้างไหนมันมากกว่ากัน คุณว่าคิดดีพูดดีทำดีกับไอ้คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีอันไหนมันชนะ ตอนฝึกใหม่ๆ
ก็ช่วงช่วงแรกๆก็อาจจะคิดคิดไม่ดีเยอะมั้งครับ
นั่นแหละคิดไม่ดีพูดไม่ดีฝ่ายไม่ดีมันมันชนะเยอะ
ครับ
ชนะเยอะเห็นตกใจเลยว่าเฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ เอาใหม่เกิดแรงฮึด สู้กัน รู้ต่อทันความคิดมาเลย อ่าพอรู้ต่อทันความคิดก็เป็นความดีแล้ว พอคิดไม่ดีขึ้นมารู้ต่อทันปุ๊บเป็นความดีพอมันคิดขึ้นมาปุ๊บรู้ต่อทันปุ๊บเป็นความดีเนี่ย แต่ถ้า ไม่รู้ต่อทันไหลไปตามความคิดเป็นความไม่ดี เปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย มันได้มาเริ่มรู้ต่อทันรู้ต่อทันมากขึ้นเลยความดีมันมากอะ แต่ถ้ารู้ถ้าคิดไม่ดี พูดไม่ดีทำไม่ดีไม่ไม่รู้เท่าทันแล้วไปไปตามนั้นอย่างเนี้ย ต้องไปฝ่ายติดลบ แต่ถ้าคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีแต่พอมันเกิดปุ๊บรู้ทันทันทีเป็นฝ่ายดีบวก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 ก็สู้อย่างเงี้ย จนกระทั่งมาเสมอกันโอ้โหเริ่มมีกำลังใจมากเลยเสมอกันสูสีแล้วก็ตอนนี้ก็ รู้ทันการคิดการพูดการทำไม่ดีไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยก็ จนกระทั่งไอ้ฝ่ายฝ่ายดีชนะ ฝ่ายดีชนะเอ่อชนะได้ครบแล้วร้อยครั้งแล้วก็สอบไปจองเขาก็สอบไปจองหวนได้ สอบไปจองหวนได้เลย อ่ะแล้วก็ไปไปกราบหลวงพ่ออีกหรือว่า ก็ อยากได้อะไรอีกที่หมอดูบอกไม่ได้ บอกว่า เขาหมอดูบอกว่าเขาเขาเนี่ย ไม่มีทางที่จะได้ลูกไว้สืบสกุล เนี่ย ท่านก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากได้ลูกชายไว้สืบสกุล ก็ให้ทำความดี ครบ หนึ่งพันครั้งสมมตินะตอนแรกร้อยครั้งให้คิดดีพูดดีทำความดีเนี่ยให้ครบหนึ่งพันครั้ง ร้องโอ๊กเลยตอนนี้โอ้โห แค่แค่คิดดีพูดดีทำดีแค่แค่ร้อยครั้งเนี่ยใช้เวลาตั้งหลายปี <laughs> ถ้าพันครั้งสงสัยตายก่อนบอกก่อนที่จะมีลูกชาย บอกว่า เออหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าอืม เอออีตอนทำความดีตอนแรกมันทำยาก แต่ถ้ามันเคยมันเคยทำความดีชนะความชั่วได้ซะแล้วต่อไปไม่ยากแหละ คนดี คนที่ทำความดีมาตลอดชีวิตทำชั่วได้ยาก คนชั่วทำดีได้ยากดังนั้นคนชั่วเนี่ยพอจะเปลี่ยนทำดีไม่มายาก แต่คนดีทำดีจนกระทั่งดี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 ขึ้นไปจนมันชนะชั่วหมดแล้วเนี่ย ต่อไปทำชั่วได้ยาก เจ้าทำมาจนถึงแบบนี้ต่อไปก็ไม่ยากแล้ว เจ้าไม่ต้องไปท้อหรอกพันครั้งสมมตินี้พอเขาไปเป็นเจ้าหงวนเนี่ย ไปเป็นเจ้าหงวนได้รับแต่งตั้งให้ไปเป็นผู้ว่าตัวผู้ผู้ผู้เจ้าเมือง เจ้าเมือง พอถึงเจ้าเมืองเนี่ย เขาไปเมืองนั้นเนี่ยมันเข้ายากหมากแพงฝนแรงน้ำท่วม ชาวบ้านราษฎรเดือดร้อนไม่มีเงินเสียภาษี ก็ไปทำเรื่องกราบบังคมทูล ถวายฎีกาในหลวงไปฮ่องเต้ให้ งดเก็บภาษีราษฎร สักหนึ่งปีเพราะว่าราษฎร เดือดร้อนมากเลยเนี่ยข้าวยากหมากแพงฝนแรงน้ำท่วมก็พระองค์เห็นด้วย เห็นด้วยก็ งดภาษีให้หนึ่งปี เราก็ได้ลูกชายเลย ก็งงมากเลย ต้องไปหา หลวงพ่อว่าอ้าวทำไมได้ลูกชายแล้วล่ะ ยังทำทีเดียวทำความดีครั้งเดียวเองยังไม่ครบพันครั้งเลย หลวงพ่อก็บอกว่าไอ้ที่เจ้าทำครั้งนั้นเนี่ย แต่ผู้ได้รับผลประโยชน์จากที่เจ้าทำเนี่ย มันมากมายจนนับไม่ถ้วน ทำครั้งเดียว แต่ผลประโยชน์ที่คนได้รับอ่ะมันมากมายจนนับไม่ถ้วนเลย นั่นแหละเกินกว่าที่ที่เจ้าจะทำความดีเป็นหลายครั้งอีก มันจึงเป็นบุญใหญ่เห็นไหม เขาก็เลยได้ ลูกชายเนี่ยก็ได้บอกว่าพ่อเขาไล่ลูกเขาฟังว่าก็ได้เจ้าเนี่ยเป็นลูกมาเกิดนี่ไง ลูกชาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตอยู่ที่เราได้คิดเอง แต่หมอดูหรือพวกที่ดูเหตุการณ์ในอนาคตในอดีตดูตามกรรม แล้วเราจะเดินตามเส้นทางนั้นไหมล่ะเส้นทางกรรมเก่า หรือเราจะเป็นผู้เปลี่ยนเองลิขิตชีวิตเอง ถ้าเราเปลี่ยนลิขิตชีวิตเอง เราก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีเราก็จะไปประสบในสิ่งที่ที่เราจะได้รับเรื่องร้ายๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นบาปฝ่ายบาปกรรมชั่วหนักเข้าไปอีก ชีวิตมันก็ร้ายกว่าเดิมอีก ดังนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปปล่อยไปตามยถากรรมที่ถูกลิขิตอย่างนี้ เรานี่เนี่ยเป็นผู้ลิขิตเองว่า นรกสวรรค์นิพพานเลือกเองได้ เลือกเองได้ เพราะเราเป็นผู้ทำกรรมในปัจจุบัน ให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ ไม่ใช่รอแต่กรรมเก่า
สาธุครับ